สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอนฝรั่งน้อยอยู่ด้านนี้
Hoor.
โอ้ย
กินซุป
กินอะไรนะ
ไก่เล็ก
น้องไอซ์เรียกว่าอะไรนะ
ข้าวผัด
ก๋วยเตี๋ยว
ผัด
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่ซุป
ข้าวผัด
อ่ะอารสฟอมฟิโกฮะ
อู้ <coughs> ร้อน
ร้อนอืม
Maar je eet ข้าวผัด
มีลูกชิ้นมีหมูสับนิดนึงมีไก
อืม Lekker.
่
Ja,
ฉีกสิคะ
uh,
อื ม
een ข้าวผัด
เนาะ โละตัว
Nee, waarom heet de ข้าวผัด soep?
ใครก็เรียกว่าเขาผัดกันละลูก โอ้ยเขาบอกว่าหนาวหนาวซุปร้อนๆหันซ้ายหันขวาเจออะไรก็ทำนะคะ นี่ลูกชิ้นหมดละโละละจริงๆเดี๋ยวมุดคืออักนกนิ้วโก้ปะอิโปโมซิฮะดิคันนกม้าก็บอลก็อิสลามาอบ
Hoppa.
อืมลูกชิ้นหมด อืม แซ่บแซ่บแกหนาว มีหัวไชเท้าตั้งแต่ลูกซื้อมาให้
Mm.
มีแครอทนี่บอลก็ นกนี่ดีอิสเฟียฮูเฟ
Die mijn schuld als ik het niet kan opeten.
กิน เอ้ยเขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดนี่ไม่ว่านะเพราะเมื่อกี้กินขนมปังว่างั้น
Mm.
อืมอืมคนตื่นสายอะ
แบบนี้
แบบนี้ <laughs> กินขนมปังไปก้อนนึงก่อนเมื่อกี้ตื่นมาคว้าขนมปังก่อน
เจ็บท้อง
มามา เย่ ยูตื่นสายอะ
Ik heb te veel gegeten.
อื ม
Nee, dat ik heb te veel gegeten.
ยูตื่นสายก็อย่างนั้นแหละ
Hallo.
มันเนี่ยตื่นสายนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ตื่นนะ ไม่ลงมา อ่า
<laughs>
ร้อน ร้อน
Was aan die groenten?
เออ โอเค
Mm.
smakelijk papa
Okay.
smakelijk jongen นี่ yummy.